ก็ เริ่มตั้งแต่การดำรงชีพรายวัน ก็มีช่วงหนึ่งที่เงินขาดมือก็กู้ฉุกเฉิน กู้ฉุกเฉินนี่ก็ได้ทุกเดือน แต่ก็ได้ใช้ประโยชน์ในบางช่วงที่เราเงินขาดมือในช่วงสั้นๆ ส่วนที่สองเนี่ยมีบางช่วงที่เราไม่มี เงินที่อยากจะมาปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพชีวิต อย่างเช่นบ้านเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นเงินที่เราได้มาจากที่อื่น แต่ว่ามีการต่อเติมบ้าน ก็ภายในวงเงิน ร่วมแสนที่ได้กู้ไปเพื่อตกแต่งช่วงล่าง ก็คือบ้านชั้นล่างทั้งหมด ก็ถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ถ้าโดยโอกาสก็ไม่ง่ายถ้าเกิดเราไม่ได้ต่อเติมตรงนั้น ก็โดยส่วนใหญ่ก็คิดว่า มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราหล่อเลี้ยงร่วมกันของงานพัฒนามากกว่า เพราะเวลาคิดถึงออมทรัพย์คงไม่ใช่แค่ตัวเองว่าจะอยู่ยังไง แต่คิดว่ามันเป็นเงินที่จะช่วยทำให้น้องๆเติบโตมาในชีวิตได้ยังไงและคิดว่ามีหลายคนที่เรารู้สึกดีกับการที่เขาได้เติบโตมาในเงินออมทรัพย์ก้อนนี้ มีหลายก้อนมีหลายคนที่เราไปชักจูงลากถูเข้ามาในวงการ แล้วก็ จนถึงวันนี้เนี่ยเขาเห็นผลที่เติบโตและเบ่งบานอย่างน้อยมีหลายคนที่ได้เรื่องนี้แล้วก็เห็นชัดเจนครับ